ชีวิตล่าสุดลูกนก สุภาพร งานหดเงินหายหนีเมืองกรุงกลับไร่ทำนาเลี้ยงลูก เคยดังสะท้านประเทศเมื่อ สิบห้า ปีก่อนสำหรับลูกทุ่งสาว ลูกนก สุภาพร สาวกำแพงเพชรเจ้าของเพลงดังคุณลำไยก่อนที่จะเงียบหายไปแล้วไปแต่งงานมีครอบครัวและมีลูกสาววัยเจ็ดขวบโดยตอนนี้ลูกนก สุภาพรใช้ชีวิตพอเพียงด้วยการทำสวนปลูกผักที่บ้านเกิดที่อำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชรทั้งปลูกไร่อ้อยมันสำปะหลังไร่เผือกนาข้าวพืชผักผลไม้ที่ปลูกไว้ขายและไว้กิน ลูกนก สุภาพรเผยว่าชีวิตแบบนี้มีความสุขที่สุดถ้าย้อนกลับไปได้สิบห้าปีก่อนจะไม่เข้ากรุงเทพแน่นอนหนูกลับมาหาพ่อแม่ที่บ้านเกิดอยู่บ้านไม้หนึ่งหลังง่ายๆช่วงนี้ลูกปิดเทอมก็มาหาพ่อแม่อยู่ดูแลท่านที่บ้านปลูกอ้อยมันสำปะหลังทำนาด้วยและปีที่แล้วก็ลงเผือกในที่ลุ่มน้ำหน่อยในสวนในสวนก็มีทั้งกล้วยขนุนหนูกลับไปก็ตัดกล้วยน้ำว้าทำกล้วยทอดกล้วยฉาบขุดเผือกด้วยที่ดินก็เป็นที่ดินเดิมก่อนที่หนูจะดังเพลงคุณลำไยเมื่อสิบห้าปีก่อนไม่ได้ซื้อเพิ่มรวมๆห้าสิบกว่าไร่ทุกวันนี้พ่อแม่ก็ทำอยู่แต่ไม่ไหวแก่แล้วต้องจ้างคนเพราะหนูรู้ว่าทำนาทำไร่เหนื่อยมากก่อนเข้ากรุงเทพก็ทำมีวันหนึ่งเก็บรถไถนาคูโบต้ามาถึงบ้านหิวมากกินกล้วยไปลูกจากนั้นเป็นลมเลยตอนดังเพลงคุณลำไยมีรายได้ก็ซื้อบ้านได้หนึ่งหลังก็ร้องเพลงผ่อนเอาแต่เราเจอคนเจอสังคมทุกรูปแบบได้เรียนรู้เพราะหนูจบแค่ป หกไม่มีความรู้มากก็เรียนรู้จากการไปใช้ชีวิตในกรุงเทพเคยคิดว่าถ้าไม่มีครอบครัวจะไปบวชปฏิบัติธรรมแต่ก็มีครอบครัวมีลูกชีวิตก็หักเหจนทุกวันนี้และห่วงพ่อแม่ด้วยดูแลท่านสู้ต่อไปสาเหตุที่ไม่ให้ลูกร้องเพลงเพราะว่าแม่เคยโดนโกงลูกนกบอกว่ามีส่วนด้วยโดนโกงไม่ได้ตังตลอดเลยสมัยก่อนเราเป็นนักร้องลูกทุ่งถ้าเงินเข้าบริษัทเราไม่สามารถเอาออกมาได้พูดง่ายๆเขาได้เงินร้อยล้านเราได้แสนหนึ่งเราก็ไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เอาเพราะอย่างนี้ไหมที่เข็ดขยาดกับวงการเพลงไปเลยลูกนกบอกว่านกรู้สึกว่าที่ผ่านมามันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบทุกอย่างเราได้มาด้วยความลำบากเราก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากให้ลูกเราต้องไปเจอถ้าเกิดลูกจะทำเดี๋ยวแม่ทำให้ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ